ไม่รู้อะไรอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆสากอ่ะ เนี่ย มันเหมือนมันเป็นหินน่ะ แต่ว่ามันเป็นเหมือนกับรอยตำเลือดเป็นสมัยยุคหินเปล่า เนี่ยของมนุษย์ยุคหินใช้อ่ะ เนี่ยมันเป็นเหมือนสากเลยกลม กลมแล้วตรงนี้ก็เหมือนรอย เคยตำหรือว่าเคยไอ้นี่มาเนี่ย เนี่ยอยู่บนเขา แปลงยางเนี่ย เนี่ยหนัก นะมันรอยกลมๆมันก็รอยโขกหรือว่ารอยตำ น่าจะเป็นสมัยยุคหินนะยุคโบราณนะ โอเคก็สวยดี เดี๋ยวผมเอากลับไปด้วย เอากลับบ้านไปด้วย น่าจะเป็นพวก เครื่องใช้เครื่องสอยของโบราณ